Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เข้าวันที่ 7 แล้วนะคะ ที่วิไล challenge คอลลาเจนตัวท็อปนะคะสำหรับอยากให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวเลือกตัดสินใจนะคะ จะกินอะไรเข้าไปเนี่ยต้องระมัดระวัง แล้วก็รวมถึงเรื่องความปลอดภัยและการเห็นผลที่ชัดเจนด้วยนะคะ วิไลนะคะก็มา challenge คอลลาเจนตัวนี้ค่ะ นี่ไมคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าวิไลกำลังจะจัดงานบุญอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าอยากหน้าใส แล้วก็ตัวเนี้ยคุณแม่หรือเพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะนะคะ ว่าอยากจะได้ตัวช่วยที่ทำให้ผิวเนี่ยริ้วรอยลดลงหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นที่ปลอดภัย แล้วก็มันช่วยเรื่องอื่นๆด้วย เพราะมันมีทั้งวิตามินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ พวกเส้นเลือดขนเส้นเลือดขอบบางคนทำรีวิวมาก็ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยวิไลก็เลยลองนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรวิไลมองถึงเรื่องความปลอดภัยเนอะเราไม่อยากให้แบบว่าเราขายอะไรเราพูดอะไรแนะนำอะไรแล้วมันไปเป็นโทษต่อคนอื่นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันและ continue ต่อไปข้างหน้านะคะ เราจะระมัดระวังทุกๆอย่างให้ดีขึ้นในอดีตวิไลหมายถึงชาติก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยทำให้เรามีวิบากกรรม เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นวิไลก็จึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมารีวิวค่ะ สำหรับวิไลนะวิไลรู้สึกว่ามันดีแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าเพื่อนวิไลแนะนำแล้วเขาก็เป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ด้วยนะคะ ใจใจค่ะใจใจนะ แต่ว่าเนี้ยก็ใจใจกับแม่ๆนะคือเอาหน้าสดแบบว่าไม่แต่งเลยนะคะ ไม่แต่งอะไรเลยนะ วันแรกนะคะ ที่วิไล challenge ตัวเองนะคะ เนี่ยดูนะ ริ้วรอยร่องเล็กๆนะคะนี่ นะกระเนื้อยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าไอ้พวกสีน้ำตาลเนี่ยมันเริ่มอ่อนลงนะคะเดี๋ยวยิ้ม นี่ ริ้วรอยยังมีอยู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าก็ตามภาพอะค่ะ ไปเปรียบเทียบกับวันแรกดูนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าวิไลเป็นคนนอนดึกมาก นอนประมาณตี 2ของทุกวันนะ คือสภาพหน้าแบบนี้คืองานเยอะ แล้วนอนประมาณตี 2ของทุกวัน แล้วลูกเล็กด้วยบางทีก็ตื่นบ่อยอะไรเงี้ยนะ ก็สภาพหน้าประมาณนี้กินมาแล้ว7วันนะคะ อันนี้ต้องบอก detail รายละเอียดค่ะ เพราะว่าการที่แบบว่าเรานอนมากขึ้น นอนเพิ่มขึ้นที่เพียงพอนะคะ เขาก็เคยมีคำพูดบอกว่าสายเสกนอนดึกตื่นเช้า หรือการทำสมาธิอะไรเงี้ยช่วยให้หน้าใสขึ้น ก็อันนี้ก็เอามาบอกไว้ก่อน ว่าอันนี้กินมา7วันแต่เพื่อนนอน7ตี 2นะ นี่ ก็ตื่นเช้า 7-8 โมงทุกวันนะคะ นี่ นะ ส่วนวันแรกที่รีวิวไปนะคะ วิไลให้ดูเส้นเลือดขอดด้วย ก็จะเป็นตัวนี้ ถามว่าไอ้ที่มันปูนๆตอนวันแรกนี่ก็รู้สึกว่ามันไอ้นี่ขึ้นนะ มันเรียบไปเลยนะ แต่ว่าไม่รู้อุปทานหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้ แต่ว่าการเป็นเส้นเลือดขอดมันเป็นอันตรายนะ เพราะว่ามันอาจจะปวดได้ต้องผ่าเนี่ยด้านหลังที่มันจะแบบ เดี๋ยวนะหามุมกล้องก่อนที่มันจะเป็นสีชัดๆมันก็เริ่มจางลง มันก็อันนี้คือกิน7วันนะวันละ2เนี่ยเดิมมันจะเป็นสีชัดๆไปดูวันแรกเอานะ วันนี้แบบมันดูจางลงอะคือถ้าวิไลเคยไปถามที่โรงพยาบาลเนอะที่โรงพยาบาล ก็บอกว่า ฉีดมันเหมือนฉีดยาเข้าเส้นเลือดนี่แหละเพื่อลดอาการปวดแล้วก็การยุบตัวของไอตัวเส้นเลือดขอดประมาณ10,000มั้งซึ่งแพงมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่ทำก็เลยมาหาวิธีบำรุงดูแลร่างกายตัวเองดีกว่านะคะแล้วพอดีเพื่อนแนะนำตัวนี้มาแล้วคุณแม่วิไลเองอ่ะก็เคยรักษาคลินิกกับคุณหมอที่นี่รักษาร่างกายหรือดูแลร่างกายซึ่งเขาก็มีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรดีอย่างเงี้ยก็เลยลองดูนะ มาค่ะวันนี้เรามาทานต่อค่ะวันที่ 7 แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชงกันเลยก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็อันนี้นะคะขวดน้ำอยู่นู่นนะอันนี้เทน้ำมาเรียบร้อยแล้วทุกวันจะเทผงแล้วเทน้ำวันนี้ลองเทน้ำแล้วเทผงนะคะจะดูให้ดูความแตกต่าง ดูนะ ชุ่ม เขาก็ดูละลายเร็วอยู่ด้วยตัวเขาเองส่วนหนึ่งนะ แล้วเราก็เอาช้อนที่วิไลเอาช้อนสั้นนะคะจะได้รู้ว่าวิไลกินน้ำแก้วประมาณไหนนะคะอันนี้คือช้อนกินอาหารธรรมดาเลยคือพอวางลงในแก้วมีแค่นี้นะนี่วิไลกินน้ำประมาณนี้เพื่อได้รสชาติที่วิไลชอบนะคะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันโยเกิร์ตมากเกินไปนะคะอมเปรี้ยวมากเกินไปลูกค้าก็หรือคุณแม่ๆหรือเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะก็สามารถใส่น้ำเพิ่มได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะแต่งงานผิวต้องสวยบางทีฉีดมันก็อันตรายเนอะลองกินตัวนี้ดูก็ดีนะเพราะว่าตัวนี้ก็ปลอดภัยนะคะนี่นะคะอันนี้ถ่ายกับแม่ให้เลยนะแม่เห็นหนูไหมนี่แม่วิไลอยู่ข้างบนนี้นะคะ นี่ เรามากินคอลลาเจนกันนะคะ คลิปนี้พอดีว่าครบ7 วันพอดีนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพูดยาวหน่อยนะคะถ้าเป็นคลิปแบบวันธรรมดาก็กินแล้วก็เอาสภาพหน้าให้ดูนะคะแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญว่า วิไลรู้สึกว่าถ้าเราป่วยขึ้นมาหรือเป็นมะเร็งขึ้นมาคนข้างหลังเราจะทำยังไงหรือว่าแบบคือเราอาจจะไปแนะนำความเสี่ยงให้กับคนอื่นเขาซึ่งวิไลไม่โอนะแล้วไอ้ตัวนี้เองค่ะวิไลก็ซื้อให้พ่อกินด้วยเพราะว่าพ่อเขาเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังใช่ไหมแล้วเขาก็ไปผ่ามาตัวนี้ก็ช่วยฟื้นฟูเพราะว่าเพื่อนบอกว่า คือแม่เขาก็เหมือนกันก็ปวด พวกโรคตามอายุอะไรอย่างเงี้ยปวดกระดูกสันหลังกระดูกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ย ซึ่งมันบางส่วนมันเกิดจากไอ้น้ำในข้อค่ะที่มันเหือดแห้งหายไปตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้มันแบบฟูขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อแต่ต้องกินคู่กับพวกแคลเซียมหรืออะไรอย่างนี้นะก็จะยิ่งดีขึ้นซึ่งแม่เขาก็กินมาหลายเดือนแล้วก็ได้แบบเหมือนกับว่า ไม่ได้ถือว่าแบบหายแบบว่า โรคหายกลายเป็นเด็กสาวปิ๊งนะไม่ใช่แต่ว่าอาการปวดของเขาค่ะลดลงอย่างเห็นได้ชัดวิไลก็เลยรู้สึกว่าพ่อกินแล้วดีทีเนี้ยพอพ่อผ่าตัดปั๊บ ก็เลยซื้อตัวเนี้ยพอเพื่อนบอกเฮ้ยเราก็รักเขาอยู่แล้วเนอะแล้วก็เชื่อใจเขาเพราะว่าเขาก็ทรีตแม่เรา สุดๆเหมือนกันตอนนู้นเนอะแล้วเราก็เลยอ่ะซื้อให้พ่อกินทีเนี้ยพอหมดแล้วพ่อก็บอกว่าขอ request เพิ่มอ่ะแสดงว่าดีเพราะปกติพ่อวิไลเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็มาแนะนำมาเล่าให้ฟังเฉยๆเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เพราะว่าด้วยรักจากใจก็เอามาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ แม่เคยบอกว่าอะไรดีก็บอกคนอื่นเขาให้เขาหายเจ็บป่วยเราก็ได้บุญนะคะสมัยแม่วิไลมีชีวิตอยู่ท่านก็ทำยาไตนะทำยาสมุนไพรรักษาโรคไตซึ่ง คนที่มากินส่วนใหญ่ก็ฟอกไตน้อยลงก็จะเป็นสูตรของคุณหมออยู่นะคะท่านให้สูตรมาเป็นหมอโบราณมากเลยแล้วให้สูตรมาแล้วตอนคุณแม่อยู่ก็ทำช่วยคนเยอะมากช่วยทั้งแช่วยทั้งคนนะคะ เดี๋ยวมีเวลาจะทำนะคะเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ยัง busy อยู่นะคะ busy นี่นะ อันนี้คือหน้าสดเพิ่งแบบว่าล้างเครื่องสำอางหนักหน่วงนะคะ เพราะเมื่อกี้ทำคลิปนะคะ แล้วก็ยิ้มหวานให้กล้องแบบนี้นะคะ ยิ้มจนแบบแล้วช่วงนี้แบบไม่ได้นอนเลย 3-4 วันแล้วนะคะ เนี่ย สภาพหน้าก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นนะ แล้ววิไลก็ไม่ใช่คนที่ทาครีมแบบลามงลาแมอะไรที่อลังการนะไม่ก็ธรรมดาบางวันไม่ทาด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่ไม่ดูแลตัวเองนะ แต่วิไลรู้สึกว่าวิไลชอบที่จะให้หน้าได้เจอธรรมชาติด้วย แล้วก็ดูแลบ้างด้วยนะคะ หมายความว่าไง คือให้ร่างกายมันรู้สึกว่ามันต้องต่อสู้ด้วยตัวมันเองบ้าง บำรุงมันมากเดี๋ยวมันเคยตัว นี่ แต่ว่าถ้าวิไลเลือกจะบำรุงวิไลก็เลือกตัวที่มันแบบว่าปลอดภัยกับตับกับไต เพราะว่าตอนที่แม่ทำยารักษาโรคไตค่ะ วิไลก็ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นของคุณแม่เนาะ คนที่เป็นโรคพวกนี้มันทรมานนะ วิไลก็ไม่อยากแนะนำหรือให้ใครกินอะไรที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วน่ากลัวเนาะ นี่เห็นไหม มีเศษเล็กๆที่แบบว่าอาจจะแตกตัวได้ไม่มากเพราะวิไลคนแป๊บเดียวนะ ถ้าคนเพิ่มกว่านี้หน่อยก็จะละลายดีกว่านี้อีกนิดนึงนะ เป็นไงหน้า ก็ยังน่ารักสมวัยอยู่ในอายุใกล้เลข4นะคะ แล้วก็มีลูกแล้ว1คน น้ำหนักขึ้นมา10กิโลนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการชมคลิปนะคะ ไม่น้อยก็มาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง คนที่กำลังรอทำอะไรซัมติงสักอย่าง หรือคนที่กำลังได้รับข่าวร้าย ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ ขอให้พลังบังเกิดในจิตแล้วสู้แบบมันค่ะ เราชนะได้ทุกอย่างแค่จิตใจที่เข้มแข็ง ทำความดีต่อไปด้วยรักจากใจ wilaibrands ค่ะ บ๊ายบาย